สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น Paladin กันดีกว่านะฮะ เพราะว่า RV วันนี้น้องๆ หนูๆ พี่ๆ เพื่อนๆเขาไม่ว่ากันวันนี้เรามา Paladin กันดีกว่า ดูดิ นี่เราจะแพ้หรือชนะ โอ้โห เจอห้องอย่างไว Oh my god
Siege.
ตัวอะไรดีนะเล่นตัวอะไรดี นะอยากเล่นตัวอะไรครับ
Choose your champion.
ตัวนี้แล้วกัน
Victor!
วิกเตอร์นะครับ
Customize your champion.
รอ <laughs> เขาเลือกตัวกันเขาจะเล่นอะไรกัน ปืนอะไรดีปืนนี้แล้วกันนะ อ่าฮะ ดูดิวันนี้จะแพ้ชนะไหมเพราะบางทีเล่น Paladin บางทีมันเจอทีมดีๆก็ดีดีบางทีเจอทีมไม่ดีก็ไม่ดีเลยนะก็ต้องอยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับผม แต่ตอนนี้เรามี damage 2คนนะครับ flank 1คน support 1คนนะครับเอ้ย flank 2 damage 2ไม่มีแท้งนะครับดูดิเราจะไปกันรอดไหมไม่มีแท้งนะฮะ โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนเล่นเลยดีกว่านะครับผมไป อ่ะมาเริ่มแล้วเริ่มเป็นสเปนเนลนะครับนี่ก็เลือกการ์ดโดยเราต้องเจอก็คือจะมี support 2นะฮะ damage 1 oh my god flank 1แล้วก็แท้ง1นะครับตัวนี้จะรอดไหมผมขออนุญาตรีเสียงเพลงในเกมก่อนนะฮะ อ่ะประมาณนี้ โอเคจะได้ยินเสียงผมชัดขึ้น
All right, all right, all right. Relax!
เกมนี้น่าจะตึงนิดนึงเพราะว่า support 2แล้วมีแท้งอีกน่าจะล้วงยากเกมนี้เพราะว่าตัวป่วนก็คือไอ้กล็อกเนี่ยจะปวดมากครับแล้วก็มีกูเวอร์อีกตัวหนึ่งแล้ววาตูอีกตัวหนึ่งจะปวดมาก งั้นทีมผมก็จะเล่นค่อนข้างยากหนึ่งเพราะมี damage ล้วนเลยนะ support 1ตัวนั้นดูดิ
5,
จะไปรอดหรือเปล่าถ้าไปรอดก็ต่อนะครับผมไป
4, 3, 2,
เริ่มแล้วไป
1. And here we go.
ลุยลุยแล้ว ด่านนี้ผมไม่ค่อยถนัดเลยด่านนี้ผมแพ้บ่อยมากนะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เอาละเริ่มแล้วปุ๊บ มีโล่นะมีโล่ล้วงยาก ระเบิดไปครับ อุ้ยโดนจับโดนจับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงยิงแตกไหมโอ้ไม่แตกอุ้ยประตู
Okay, who was holding that other one?
แตกหนึ่งครับคุณผู้ชมแหละ ทีมเราทำอะไรได้บ้างครับนี่ไทล่าปาระเบิดไป เข้า object ได้ไหมอันนี้เฟอร์นันโดกันอยู่โอ้โหจังหวะนี้ วาตูเราคิวไปได้แล้วครับวาตูคิววาตูเขาแต่
They got two of us.
โอ้โหตัวคิว2ตัวเลยครับ จะให้ capture ยังไงแล้วพระคุณ โอ้โหโดนรุมโอ้ my god โอ้ my god แฟงผมห่วงล้วงเดียวไม่ห่วง object เลยครับจังหวะนี้ นี่เล่นยากนะครับเกมนี้นานแตกอ่ะโอ้ my god น่าจะแพ้แล้วเกมนี้เพราะเกมเราเล่นยากไม่มีแทงครับเกมนี้น่าจะเล่นยากเลย Support ทีนี้น่าจะเดินยากนิดหนึ่ง
They've got two of us.
ในสุดก็ได้คิวแล้วผมจะได้คิวโอ้ my god โว้ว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 ใจเย็นพวกพวก คิวอันติได้เป็นหนึ่งตัวครับจังหวะนี้ เฟอร์นันโดเหรอ
Killing spree.
เอาเรื่องครับเอาเรื่องเอาเรื่องไปถึงฝั่งเขานะไม่ใช่ฝั่งเราแฮ่ ต้องออกอันนี้ละละลายเกาะแล้วจังหวะนี้ วันนี้ก่อนครับนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนวันดีโอ้ยโดนจับอุ้ย แตกพอดีอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาตูเหรอมาตูเหรอมาตูอุ้ย เรียบร้อยแตกครับ
Time for tactical repositioning.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนต้นไม้ฆ่าอุ้ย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 จุกจุกก่อนจุกจุกโอ้โหจุกจุก จุก
Capture the objective.
โอ้โหจุกจุกจุกโอ้โหจุก master แล้วก็แตกอะไรของวัวเนี่ย แล้วเกมนี้ก็ค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่า support 2โอ้โหไม่ก็
30 seconds remaining.
แตก
15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
รู้นะว่ามาตรงนี้จุกเหรอจุกเหรอ จุกเหรอจุกเหรอ อุ้ยผมหนีได้โอ้ my god อ้าวไทล่าหลุดไทล่าหลุดครับจังหวะนี้ อ้าวไม่หลุดไม่หลุด ปิ้วปิ้วโอ้โหตอนนี้กำลังนัวนัวมากครับนัวมากจังหวะนี้นัวมาก อยากใช้อันตีแล้วแต่ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่าแต่ลองดูระเบิดไปก่อน ระเบิดก่อนอันตีก่อนแล้วกัน น่าจะโอเคคุ้มอยู่คุ้มอยู่ชนะอยู่ป้องกันได้อยู่แต่จะรอดไหม
More to be done.
อะไรต่อไปดีนะ ออกเกาะแล้วกัน โอเค
5, 4, 3, 2, 1.
อ่ะคนโดนใช้อันติโอ้โห
Capture the objective. Ultimate is ready. The objective.
ทำอะไรเกมนี้เล่นยากมากงานหยาบแล้วจังหวะนี้
Enemy killing spree.
อู้
Enemy killing spree.
เฮ้ยยังไงก็ไม่รอด
Enemy rampage.
รอดยากครับตอนนี้รอดยาก
Defend.
โอ้โห โดนยึดอีกแล้ว อันติมาอีกโอ้โหตาย น่าจะแพ้เกมนี้เพราะว่าเล่นยากมากน่าจะแพ้แหละ
I need healing.
ว่าทำไมตึกไม่มีใครออกเวกเกอร์มาเลยนะจังหวะนี้ ขอบคุณมากครับเมานัมบ้า ไม่รอดหรอกไอ้น้อง อ้าว โอ้จุกจุกจังหวะนี้จุกอ่ะจุกจุกอ่ะ ไม่รอด ออกเวกเกอร์ดีกว่าละลายเกาะนะฮะ อุ้ยโดนโดน ว่าตูเราทำยังไงได้บ้างว่าตูเรา โอ้โห เล่นยากมากเกมนี้ครับล้วงยากมาก
Enemy killing spree. Enemy killing spree.
เพราะมันมีตัว burst damage นั่นแหละ
30 seconds remaining.
โอ้โห
Enemy rampage.
กันไม่ได้ครับจังหวะนี้นะน่าจะแพ้ละต่อไปน่าจะแพ้ละ กันยากมาก ฝั่งมันมี support 2คนแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วจังหวะนี้
5, 4, 3, 2, 1.
น่าจะแพ้แล้วเกมนี้เล่นยากมากแพ้แล้ว
They got two of us. Enemy killing spree.
เรียบร้อยครับแตกหมดจังหวะนี้
How does this work? Am I a clone? Another nameless soldier? Pick up the pace.
ดูดิฝั่งแม่ง damage แม่งแต่ละ ตัว
That guy stream sniping. Enemy rampage.
ตัวหนีก็ตัว burst damage ยิงไม่ตายแพ้ตามระเบียบ
Elevate intensity before the epic climax. Need a med pack, stat.
โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับการเล่น Paladin วันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนแฮ่